ผลงานในสารพันล่ำ
สวัสดีครับสวัสดีกับวันเสาร์นะครับ
บางเขน วันนี้บ่ายสามโมงตรง
วันหยุดนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Long Boat and Bonsai by อี เอส นะครับ วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ของการเสริมทางน้ำนะครับแบบสไตล์ของอู่เรานะครับ
และนี่คือทั้งหมดของไทยบันเทิงนะคะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณพึ่งนภาและคุณอนุชาค่ะ
ก็ อย่างที่เห็นนะครับเราจะมีการ
คุณพิเวนิกาค่ะ
วันนี้ประเทศไทยยังคงอากาศเย็นโดยทั่วไปนะครับมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
เลื่อยการวัดนะครับเพื่อให้ทางน้ำที่ออกมาสวย นะครับ เพื่อให้ มีความคมนะครับของทางน้ำ
ให้คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก
นะครับสำหรับเรือนะครับ หลังจากที่เรามีการ อุดนะครับมีการทำแผลเก็บแผลขัดละเอียดภายนอกภายในแล้วนะครับ
ติดตามเพิ่มเติมกับคุณธนวันวินิจกุล
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นที่หลังจากที่เราปัดนะครับ เพื่อทำทางน้ำแล้วนะครับ ทางน้ำเรือผมจะคมมากนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับ จากการที่มีการตัด นะครับ แบบ เสริมทางน้ำนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ ก็อยู่ที่การเลื่อยนะครับ ว่าให้แนบสนิทขนาดไหนนะครับสำหรับการสร้างทางน้ำของเรือขึ้นมานะครับ เพื่อความคมและสมจริงนะครับ ก็นี้เป็นลักษณะการสร้างทางน้ำนะครับ ตามแบบสไตล์ที่ผมทำนะครับผม เดี๋ยวหากมีนะครับวิธีการขั้นตอนใดๆเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดให้ทุกท่านที่สนใจในการจำลองเรือยาวจำลองนะครับ ให้ให้ ให้เห็นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ